ของพ่อครับ60 บาทไม่ใช่10 บาท
ทำไม
นอกจากจะใช้แปรงฟันงี้ ยังขัดส้วมได้ด้วย แม่เอาส้วมมาขัดหน่อย
ไม่ได้ เมื่อกี้เราไปแอบขัดเท้ามาแล้ว
60 บาทแพง20 บาทขายได้ยังไงมันถูกเกินพ่อชนะเลยอันนี้พ่อชนะ2ข้อซ้อน
เรามีสองหัวเรามีสองหัว
เจอกันอีกแล้วกับ10 บาท
VS 60 บาท
มาในเวอร์ชั่น20 บาท
เอ้า
หาของ10 บาทไม่เจอ
พ่อโกงตั้งแต่เริ่มแต่ของแม่ยังราคาเดิมของแม่ยัง60 บาทเหมือนเดิมนี่ค่ะ ของใช้จำเป็นที่ทุกบ้านต้องมีหมวกอาบน้ำ
60 บาท
ใช่สิถูกไหมล่ะ
ถูกอะไรแพงจะตาย
เราต้องดูสรรพคุณก่อนเขามีความพิเศษเขาถึงได้60 บาทเขาไม่ได้เป็นพลาสติกนะเขาเป็นผ้า ผสมพลาสติก
เนี่ยนะ
คือใช่ นิดๆน่ะมันมีความรู้สึกเหมือนไม่ใช่พลาสติกเลยอะเข้าใจปะคือว่าถ้าเกิดเป็นพลาสติกอะค่ะทิ้งไว้นานๆมันก็อาจจะกรอบพังง่ายอันเนี้ยคิดว่าน่าจะอายุยืนยาวกว่าและขอบเขาก็น่ารักเขามีความขอบเหมือนแบบลูกไม้เบาๆสีก็เป็นสีเงาเงาเงินเงิน
แพง
ฮะนี่แพงเหรอ
ของพ่อดีกว่านี่ครับ
อะไรกางเกงในหรือเปล่า
20 บาท
อะไรอะ
หมวกอาบน้ำไง
จริงดิ
แต่พ่อยังงงอยู่เลยนะเพราะมันมีหลายอันมาก
โยแกะมาดูก่อนมันอาจจะเป็นกางเกงในก็ได้นะบางทีกางเกงในในสปาเป็นอย่างนี้โยซื้อกางเกงในหรือซื้อหมวกมาเอาให้แน่
หมวกอาบน้ำมาแบบนี้ไว้พกไปไหนต่อไหน
มันใช่
และเวลาจะใช้ทำยังไงดึงออกมาเหมือนเล่นกล
เหรอ
อย่างนี้โอ้โหแล้วไงครับ ฟาบเข้าไปอย่างนี้โอ้มันติดจมูก ฟาบเข้าไปอย่างนี้เป็นไง
หมวกอาบน้ำโยใส่เพื่ออะไร
กันผมยุ่งแล้วก็ไม่ให้ผมเปียก
แล้วโยคิดว่านี่มันกันน้ำหรือเปล่า
กันน้ำ
แต่มันดูบางมากเลยนะ
กันน้ำออก
นี
น้ำสามารถเข้าได้
่ ทุกคนมาดูของแม่ก่อน ของแม่นี่ดูแน่นหนา ดูกันได้แบบจริงจังนี่ใส่ปุ๊บก็น่ารักเลยเห็นปะพ่อใส่แล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้ไหนลองใส่สิ
เหมือนอะไร เหมือนณเดชน์ มันสารพัดประโยชน์ด้วย
ทำอะไรอีก
มัน อย่างนี้ไว้กรองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วนี่ถ้าไม่มีตังค์นี่ เข้าแบงค์ปล้นธนาคารได้
นิสัย
20 บาทนี่มี1อันแล้วนะ2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7
18 19 20 20 อัน
อันละบาท โยแต่อันเนี้ยมันทำให้เกิดขยะเพราะว่าใช้เราทิ้งโยทิ้งทุกวัน
มันย่อยสลายได้
ในหนึ่ง ใครบอก
โยนี่แหละบอก
1 เดือนเนี่ยโยทิ้ง30 อันส่วนแม่เนี่ยใช้ได้1 ปี
ใครจะทิ้ง 30อันพ่อนี่ใช้นี่เลยอันเดียวนี่แหละพ่อใช้จนตายเลย
<laughs> โยมันจะอยู่กับโยไปขนาดนั้นหรือเปล่า
ถูกกว่าเห็นพ่อชนะเลยอันนี้จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนที่ไหนนี่ก็พกได้เอาไปแจกทั้งบ้านหรือไปแจก คนพื้นเมืองที่เราไปเที่ยวด้วยก็ยังได้
ดูก็รู้ค่ะทุกคนโบทให้แม่ใช้งานได้แข็งแรงทนทานนะคะ
แข็งแรงจริงเหรอ
ว้าย
โหแข็งแรง
แข็งแรง
ของพ่อก็แข็งแรงดู
ว้ายขาด
เปลี่ยนอันใหม่
เห็นไหมคะมันเกิดขยะ
พ่อเปลี่ยนได้20อัน20วัน
นี่ ทุกคน
ตายกะจะใช้ทั้งชีวิตไปซะแล้ว
ทุกคนของแม่60 บาทจะได้เป็นปีจริงๆโบทแม่
ดูชิ้นนี้กันดีกว่าทาดา
อะไร อะไร
แม่ดูไม่ออกหรอว่าอะไรมันคือปลาเก๋า
โย
กระเป๋า
กระเป๋า20 บาทหน้าตาแบบนี้ดูของแม่นี่ค่ะทุกคนเคอร์บี้ น่ารักมากเลยเคอร์บี้คือเกมเกมหนึ่งนะคะในแท็กเนี่ยเขาบอกว่าไว้ใส่รองเท้าแม่คิดว่าน่าจะเหมาะกับใส่รองเท้าเด็กๆเพราะแม่ลองใส่รองเท้าแม่แล้วเกินมานิดนึงแต่ เราไม่ใส่รองเท้าก็ได้เพราะสิ่งนี้คือกระเป๋าผ้า
ของพ่อก็ใส่อะไรก็ได้ ของพ่อดีผ้าของแท้
นี่รูดสายเป็นหูหิ้วปิดสนิทไม่มีใครมาล้วงอะไรได้
ของแม่ทนกว่าของพ่อไม่ได้หรอกดูสิพ่อไม่รู้ว่าทำได้ยังไงเนี่ย20 บาทวัสดุก็ดีดี แข็งแรงมากนะใส่อะไรก็ได้นี่ใส่ หมวกอาบน้ำพ่อก็ได้
อ่ะมาดูของแม่ค่ะ
นี่รูดกระเป๋าเหรอนี่พอใส่แล้วพ่อก็มัดอย่างนี้เลย แช่งแง่เป็นไง
ทุกคนแต่ดูหน้าตาสิของแม่น่ารักกว่าตั้งเยอะแล้วของแม่ก็ทนทานนะดู
ใช้ได้
ไม่ขาดแล้วใส่อะไรก็ได้ดู ใส่กระเป๋าพ่อก็ยังได้เลยเนี่ยโอ้เหลือที่อีก นี่
เอาไปใส่กระเป๋าพ่อ
เป็นไงล่ะ
อยากได้ของพ่อไงเอากระเป๋าพ่อไปใช้
แม่
ชนะ
ไม่ได้เอาไปใช้แม่จะไปทิ้งเพราะของแม่น่ารักกว่าเห็นเอาไป
ลายเคอร์บี้เนี่ยเฉพาะค่าลิขสิทธิ์50 บาทแล้วของพ่อ20 บาทไม่ต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์ให้ใครใช้ดีใช้ทน
ของแม่ความเป็นลายลิขสิทธิ์ character ค่ะ60ยังนับว่าถูกมากเลยบอกเลยโหวตให้แม่นะคะทุกคน
พ่อชนะ2ข้อซ้อน
แม่ไปเจอนี้มาค่ะ
แปรงสีฟันแปรงสีฟันอะไรทำไมมันไม่มีเส้นใย
นั่นน่ะดิ ใช่ดูเส้นเดี๋ยวดูความเส้นน่ะ
ทำไมไม่มีขนแปรง
คือเดี๋ยวนี้
มันเป็นยางลบเปล่า
ไม่ใช่ น่าจะเป็นแปรงละเอียดละเอียดคือแม่ไปเจอมาในซูเปอร์แปรงที่เป็นอย่างเงี้ยที่เหมือนเป็นก้อนขนละเอียดละเอียดอะแต่แพงมากๆนะคือพอเป็นอย่างนั้นนะอันนึงอะ200-300 บาทแม่ไปเจอนี้มา60 บาทแม่ก็เลยจะซื้อมาลองใช้
โหขนมันละเอียดขนมันเบียดกันแน่นโหของแม่แพงเนาะอันเดียว60 บาทของพ่อครับ60 บาทไม่ใช่ 10 บาท
20 บาท
20 บาทโอ้ยสมองไปหมดแล้วกี่อันนับสิ
โ
1 2 3 4 5 6 6 อัน
ยเอาลองแปรงมาลองก่อนแปรงอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับฟันก็ได้นะมาดูขนแปรงสีฟันแม่ก่อนเป็นอย่างเงี้ย อุ้ย
ไง
โยนุ่มๆแน่นๆน่ะ
เออว่ะเฮ้ย
ไม่ต้องถูมากเราจะแปรง
<laughs> สัมผัสดี ไม่เคยเจอ
พอแล้วหู
เหมือนใช้มีดแปรงสีฟัน
ใช้เมฆแปรงฟันอันเล็กน่ารักเก๋ไก่มากอ่ะพรุ่งนี้จะได้แปรงปะเนี่ยของพ่อเนี่ย
นี่ของพ่อเฮ้ย
เป็นไง
ดีกว่าที่คิดเยอะของดี
จริงดิ ของดี
มันสารพัดประโยชน์นะแม่ปูเป้ นอกจากจะใช้แปรงฟันไง
ทำไม
ยังขัดส้วมได้ด้วย นี่แม่เอาส้วมมาขัดหน่อย ส้วมแม่
เอาคนมาดูดิ ใช้ได้คนไม่แข็งอย่างที่คิดนะต้องไปลองแปรงก่อนอะจับงี้ก็ไม่ได้รู้สึกแข็งนะ
แปรงเลย
ไม่ได้
เอาเป็นหรอแปรงที่
ไม่
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เราไปแอบขัดเท้ามาแล้ว ไม่ใช่ล้อเล่น
เดี๋ยวลองของแม่ปูเป้ดิ
ไม่ลอง
เอ้าไม่รู้ลองแล้วจะรู้ได้ไงของดีของพ่อดีจริงๆ 20 บาทได้ตั้งหลายอันแน่โอ้
ของแม่ก็ดีแม่รู้ เอาไป จริงเหรอ
โหมันทำไมคุ้มอย่างเงี้ยดูดิ
ทุกคน
อย่างละ 20 บาท
แต่ของแม่ค่ะ ขนาดเล็กกำลังดี จะบอกว่าบางทีอ่ะแปรงที่มันใหญ่เกินไปอ่ะแม่เปลี่ยนแปรงไปซื้อมาใช้ยี่ห้อหนึ่งก็ดูดีทุกอย่างเลยนะแต่พอแปรงอ่ะรู้สึกมันใหญ่เกินใหญ่เกินฟันใหญ่เกินปากอ่ะแล้วมันไม่สะอาดไม่ทั่วถึงรู้สึกว่าถ้าปากแม่มันต้องเล็กหน่อยแต่ปากพ่อของอันนั้นพอดีที่ของแม่60 บาทอ่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นแค่แปรงสีฟัน
เป็นอะไรอีกอะ
เขาเป็นแปรงลิ้นด้วยจ้ะด้านหลังตรงนี้เขาไว้แปรงลิ้นได้เป็นซิลิโคนก็คือแปรงเสร็จแล้วก็ด้านลิ้นแปรงลิ้นแอะแอะแอะงี้
นี่ของพ่อก็แปรงลิ้นได้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงเนี้ยก็แปรงลิ้นได้ ต้องล้วงก็
โยโยก็ทำด้านข้างอย่างนี้สิ
ใช่ครับทำได้ข้าง
นี่ไงของเราตรงนี้ก็แปรงลิ้นได้
ไม่ใช่
ทุกคน
เขาทำให้มาจับกระชับมือ
ของแม่ทุกคนซื้อแปรงสีฟันมาต้องล้างก่อนเดี๋ยวมาใช้เลยไม่ได้
ฮะต้องล้างด้วยเหรอ
ล้างสิโยน
อันนี้ของพ่อครับ คือปากกาเน้นคำไฮไลท์4 สี
มีหมึกหรือเปล่าก่อน
นั่นน่ะสิ
มันต้องดูว่ามีหมึกหรือเปล่า มาดูของแม่ก่อนนี่ค่ะของแม่ น่ารักไหม
ปากกาไฮไลท์เหรอ
ลาย ทอฟฟี่
มีทั้ง3อัน
ใช่สีสวยด้วยนะไม่ได้สีธรรมดาแบบนี้
โอ้
สีชมพูสีม่วงสีฟ้า ไม่ใช่ทอฟฟี่ธรรมดาด้วยนะคะทุกคน เป็นทอฟฟี่ไฮโซ น่ารักมากเลยอ่ะเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ Fondes Highlighter นี่ ตัวแพ็กเกจน่ารักมากสีพาสเทลมีตัวหนังสือเขียนมีลายแบบลูกไม้แลดูคุณหนูคุณหนูไฮโซนะคะได้มาถึง3อันตกอะไร20 บาทแค่นั้นเอง
ของพ่อ4อันตกอันละ5 บาทเท่านั้นเอง
แต่ของพ่อไม่มีหมึก
เดี๋ยวมาดูกัน
โอ้วิน่ารัก
เฮ้ย หัวปากกาอย่างนี้จะไปเรียกเป็นไฮไลท์ได้ยังไงอะ
<laughs> แต่เขาเขียนไฮไลท์อ่ะ
หัวอย่างนี้ หัวอย่างนี้มันไม่ไฮไลท์ไฮไลท์หัวมันต้องตัดแบบนี้สิพ่อเนี่ยไฮไลท์ตืดตืดนี่ไฮไลท์
ของแม่ นี่ นี่ นี่ของแม่ค่ะอยู่ข้างล่างสีชมพูของคุณพ่อสีส้ม
ของแม่กว่าจะอ่านหนังสือจบนี่กว่าจะไฮไลท์บรรทัดหนึ่งอะ3ทีอะตืดตืดตืดของพ่อปืดเดียว
ไม่เราก็เอียงเอียงสิปืดหรือไม่สมัยนี้โย เด็กๆเขาฉลาดแล้ว
เหรอ
ไม่ได้สมัยโย
เฮ้ย
เขาไม่ต้องไฮไลท์ทั้งตัวหนังสือเขาแค่ตรงกลางก็รู้แล้วว่าตรงนี้สำคัญเปล่า
เหรอ เรียกฉลาดหรือขี้เกียจ
ฉลาด
หูสีสด
โอ้อันนี้โอ้ เรามีสองหัวเรามีสองหัว
ยังไง
ไม่มีสองหัว
โอ้แม่ปูเป้มีสองหัว นกสองหัวเขาไม่ได้
ข้างหนึ่งเอาไว้เขียนอุ้ยเลิศอีกข้างหนึ่งไว้ไฮไลท์จ้า
อ๋อ อ๋อ
ป๊าบโอ้ เป็นไง
โหถึงกับงงเลยครับ
ไปเชิญไปอยู่มุมคนแพ้ได้เลย
ถึงกับงงแต่ถึงจะมีสองหัวแต่ของพ่อนี่ลวดลายน่ารัก
แล้วของแม่ไม่น่ารักตรงไหนของแม่ทอฟฟี่อุ้ยเลิศนะ
เรามาแลกกันไหม เรามาแลกกันใช้ไหม
แม่ ไม่แลกแม่บอกแล้วว่าของแม่ต้องชนะ
ของพ่อเน้นประหยัด เด็กๆหลายคนน่ะรู้คุณค่าของเงิน เขารู้ว่าเงินเนี่ยควรจะเอาเงินไปใช้อะไรที่มีประโยชน์ปากกาไฮไลท์อะไรพวกเนี้ยมันเหมือนของเล่นใช้แบบจริงๆจังๆแบบนี้ดีกว่า
แม่ว่าหมึกมีไม่เท่าไหร่หรอกขีดไปไม่กี่ทีก็หมดเชื่อแม่ อันนี้
โอ้ย พ่อชนะ
อันนี้ อันนี้ดิอันนี้ค่ะอันนี้แม่ชนะ
มีปากกาแล้วก็ต้องมีนี่ครับ กระดาษโน้ต ลายน่ารักด้วยอ่ะ
โยโยรู้เรื่องหรือว่ามันเปิดแบบนี้
โอ้มันเปิดอย่างนี้ได้ด้วย
พ่อซื้อมายังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ มันยาวมันยาวหลายลายหลายลายดูซะเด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 โอ้
โอ้ย
20 บาท
ซื้อมายังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมาดูกระดาษโน้ตแม่ทุกคนต้องชอบนี่ทุกคนเป็นไงล่ะ60 บาทนะคะแต่มีกล่องแล้วก็น่ารักและมินิมอลดูแบบเรียบๆสวยๆเป็นน้องแมวกล่องค่ะกล่องเปิดออกมาค่ะป้าบกระดาษก็เป็นแมว หยิบออกมาใช้
มันจะเขียนได้สักกี่อันเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะมีอยู่แค่นี้เองอ่ะ
โย
บางมาก
คือคิดดูค่ะถ้าบางนะแล้วกระดาษหมดอ่ะเราก็ไปเอากระดาษโน้ตอย่างอื่นที่ไซส์ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วมาเติมในนี้ได้และข้างหลังมีที่แขวนคือบนโต๊ะนักเรียนบนโต๊ะทำงานอ่ะถ้าเรามีกล่องวางดินสออ่ะกล่องใส่ดินสออ่ะที่เราไว้เสียบอ่ะอันเนี้ยก็แขวนกับตัวกล่องใส่ดินสอได้เป็นแบบ option เสริมของกล่องใส่ดินสออ่ะเวลาปิดก็น่ารักเวลาไม่ใช้เวลาจะใช้ก็สะดวกก็เปิดชิบจึ๊บมา
ของพ่อนี่พอเวลาเก็บแล้วเหลืออันแค่นี้วางไว้บนโต๊ะชึบเป็นไงไม่เกะกะแล้วเวลาอยากใช้โอ้โหเลือกเลยครับอยากได้ลายอะไรครับวันนี้โอ้โหดูสิ มันเยอะซะเหลือเกินแล้วอย่างนี้ด้วยนะ
ทำอะไร
ไม่ใช่อย่างที่คิด
ทำอะไร
นึกว่าเป็นโพสต์อิท
มันนี่จะบอกให้โอ้ยฉันเลย มันเป็น Post-it แต่อันนี้มันกาวละลายแล้วมันเป็น Post-it ที่พังแล้วมัน
พัง
<laughs> คือ แม่เคยใช้อันเนี้ยปัญหาคือกาวมันไม่ค่อยเหนียวคือมันติดจริงไม่ได้ คือใช้เป็นกระดาษโน้ตได้แต่ว่าตัวกาวมันไม่เหนียวและอันนี้คือกาวละลายจ้ะ
เราไม่ได้ซื้อมาติดเราซื้อมาโน้ต
โอ้ย
ลืมฟังก์ชัน Post-it ไปซะนี่
นี่
อันนี้ไว้โน้ตอะไรแบบเล็กๆเงี้ย แล้วก็เอาไป คั่นหนังสือก็ได้ดูสิหลายแบบหลายขนาด20 บาทเท่านั้น
โถทุกคนดูก็รู้แล้วว่าทุกคนต้องชอบของแม่มากกว่า แค่ลายกระดาษแม่ก็กินขาดแล้วค่ะ
แม่ปูเป้อย่าฝืนความจริงเลยเด็กๆเขาชอบของพ่อมากกว่า
ชอบของแม่มากกว่า
ทุกคนที่ดูเนี่ยจะโหวตพ่อโหวตพ่อของพ่อของพ่อของพ่อชิ้นที่1ก็ของพ่อชิ้นที่2ก็ของพ่อจนถึงชิ้นที่เท่าไหร่เนี่ยชิ้นที่
ห้า
5ของพ่อ
ไม่ใช่ทุกคน
ชนะแบบเป็นเอกฉันท์
แม่จะบอกว่าถ้าเราไม่เหน็บไว้ที่โต๊ะทำงานหรือว่าที่ไหนๆอ่ะเราก็พกพาเป็นกล่องนี้ได้อันเนี้ยมันนิ่มๆใส่กระเป๋ากางเกงนั่งปุ๊บก็งอก็ขาดก็เยินอันนี้เป็นพลาสติกนะคะไม่ขาดไม่เยินเราด้วยความที่ขาวๆเรียบๆมินิมอลนะเราจะไปติดสติกเกอร์ตกแต่งเขียนชื่อเขียนวาดลายการ์ตูนบนนี้ก็ได้คุ้มค่าคุ้มราคา60 บาทเองของแม่นะคะ5ข้อโหวตแม่ให้หมดเลย
อย่าลืมนะถ้าชอบของแม่ก็โหวตพ่อถ้าชอบของพ่อก็โหวตพ่อ
โหวตแม่โหวตแม่ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ